นี่ โตนี้ใหญ่ โตนี้ มีแต่ปลานิลทั้งหมด สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เมิดคู่สุคนเลยเด้อ สบายดีตอนสายๆ และพ่อพี่น้อง สบายดีตอนสายๆ นะ มื้อนี้กะมาไฮ่มาเดิ่นคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย แม่น้องใจดีกะสิได้เปิดคลิปตอนสายๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมาเดิ่นคือเก่าละ มาปั่นผายคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย แต่แม่น้องใจดีบ่ได้ถ่ายตอนเช้านะ กะแม่น้องใจดีสิได้ถ่ายตอนแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่แดดปานเลอ มื้อเช้านี้แดดแท้แดดว่านะ นี่กะสิได้ขึ้นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพ่อแม่พี่น้อง เอาส้มมามื้อนี้นะ แล้วกะโคหมูแน่พ่อพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพ่อแม่พี่น้อง ปะนี้กะว่าสิตำบักหุ่งแน่ แล้วเลยกะถ้าลุ้นถ้าติดตามได้ฮับชมฮับเบิ่งนำเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนแม่น้องใจดีไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามและฮับชมเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กะส่งกำลังใจให้แม่น้องใจดีตลอดมาเนาะ แม่น้องใจดีกะขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเมิดคู่สุคนเนาะ ผู้เลอเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องใจดีเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอา บัดนี้กะสิได้มาปิ้งส้มก่อน เอาส้มมาสามห่อ ลองซิมเบิ่งก่อน ลองกินเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย ไฟมันมีจะเป็นก่อปะเลย มันมีคือถ่านนะ
น้อยนะ
ว้าว หอมซอยๆ บัดนี้สุกแล้ว น้องใจดีเอ้ย นี่ หอมๆ เลย บักกะถินก็เอามาอีกแล้ว ตำบักหุ่งอีกแล้วมื้อนี้เนาะ บ่เคยขาดตำบักหุ่ง <laughs> ส้มตำทุกมื้อ
ตำข้าวปุ้น
โอ้ โอ้ หอมหอม เดี๋ยวปะก่อน แล้วจั่งตำบักหุ่งตำหลัง ส้มหมูป่า เมื่อวานนี้กะ มื้อแลงแล้วก็กินพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ส้มนี่นะ ก็พอกินอยู่ได้
ดังกดไลค์กดแชร์ก็สิเห็นดู มีทรงหือนะมันกระทะ ทรงหือมา
เป็นน้ำ
ตองนี่ซะเนาะเบิ่งตองนะคือแต่หึงนะนี่
โอ้ปีนี้นะอีกประเทศนะ
<laughs> เหลืองละ
มาเข้ามาไหม
สามห่อ หรือสามห่อนี้นะพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้นะ17ห่อ ก็แบ่งให้พี่น้องแน่
แซ่บ
อันนี้โคหมูเนาะโคหมูบ้านอันนี้นะมันทั้งหมด กินหมดแล้วเด้อ <laughs> กินส้มตำหลัง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว อยู่ไฮอยู่โซนคือเก้ามื้อนี้กะ
ลุงมากินข้าวมือแล้วครับครับ
ยกโปเลยเลย แล้วเลิกคำสอนแซ่บบ่
แซ่บ
ยกเฟ้อไอ้จอนจ้ะ
มันเนาะ น้ำทั้งหมด
กินข้าวละ
เอากินน้ำยาละกาสิได้มาเลาะมาหุ่งตำมาหุ่งอีนะ
ถ้าอีเนาะต้มอีกกันเลย
มื้อนี้กะ
นี่เนาะไม่กี่ต้มบอกกันนี่เนาะ
มึงก็ลืมกูเดียว ลืมเลย
ธรรมดากูเยเซอร์มาเลย
กูธรรมดา ลืมชื่อกัน
เนาะ เอาไว้ดีเริ่มถึงกับตำมะฮุก
นะไปเธอมือมึงพุง
มื้อนี้นะเกมมัน มาคิดห้าวมาคิดแห้งมาก เมื่อวานนี้ตำจะมาคิดซุกมาคิดดิบนะ
ดูเลย แกะกันเอานะ
สิเอ็ดเผ็ดๆแน่มื้อนี้นะ ตำเสื้อวัตถุดินบ่มีตำเสื้อกระยาเนาะโหยเสื้อ เนาะคำสอนเนาะ คำสอนจะกินตำมะฮุ่งคู่มือคู่มือเลย
เริ่ม กินซิมมึง
เสื้อน้ำตาลห้าเมื่อวานนี้เด้
ชื่อเริ่มตอนเนาะ
ก็ซื้อนะ
เละ
น้ำตาลอยู่เหินก็มีอยู่ จะซื้อมาน้ำตาลถุงเท่าไหร่แม่น3,000พุ่น
เบิ่งก่อน
ธรรมดา
ใส่มะนาว ป้ามะนาวมื้อนี้โนใหญ่เลย เป็นน้ำ เอาส้มๆบ่คำสอน ตำซิเลอร์วันนี้คำสอนพกน้อยโพดมื้อนี้ตำหลายนะ มะฮุ่งน้อยใหญ่มื้อนี้นะเมื่อวานนี้มะฮุ่งน้อยบ่ใหญ่ปะเลย ตำเสื้อซิเลอร์คำสอนเสื้อหม้อบ่ ตำเสื้อหม้อนะมะฮุ่งหลายโพด
โอ้
ยกไปนี่ก็ได้
มื้อนี้มะฮุ่งมากะหลายนึงข้าวปุ้นกะหลาย
เออยกไปนี่
เอานิ้วกลางได้ เริ่มนิ้วกลาง
เสื้อกระปุ้นผมเนาะ
นิ้วกลางนิ้วโป้
เสื้อกระปุ้นมีหลายปะเลยนะ กินกับน้ำแล้วก็ตำเสื้อมะฮุ่งน้ำ
นิ้วชี้นี่ นิ้วกลางนี่นิ้วกลาง
จักแซ่บหรือบ่ดอกมื้อนี้นะ
อันนี้นิ้วก้อย
ก้อย
นิ้วโป้ เออ อันนี้นิ้วนาง
เป็นมาแล้ว ยังมีสีแดงๆเนี่ยได้มื้อนี้นะมาคิดห้าวมาคิดแห้งนะ
เออนิ้วนาง
อีโพด
นิ้วอะไร นิ้วโป้นี่
เอ็ดเผ็ดหลายผัดย่านคำสอนกินไม่ได้
นิ้วก้อย
กินไม่ได้เนาะ
นี่
จิ้มก่อน สะใหญ่ แซ่บแซ่บ แซ่บ
รับบอกเนี่ยมึงรับบอก ป้านะป้าของเขาก็ เชียงยา
ขอปิ้งเสื้อเลยดิ ขอปิ้งเสื้อกระโตง
ผู้ยอกินก็ย่อยได้ <laughs> มีอันแก้มพอมันนี้กะมีอันกินกับคือขางชิ้นแห้งชิ้นแห้งไก่
สองคน
ตกแล้วตัวนี้ สองปิ้ง แซ่บแน่นอนมันนี่ น่าจะดี
โอ้ย
เอ้า
โอ้ย
เจ้าดิน เป็นไร
เครื่องกินกับมันนี่กะหลายนะผักกินกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีมะกะทินแล้วก็ผักกะหล่ำลำปี
กินไม่ได้แล้วเวลาให้
กับมีผักบง
ไปไป
ไม่หลา
เวลาให้
บ่มี
มันน้ำมันลาแล้วบ่
โอ้ย
แม่ก็ซื้อน้อยเดียวนะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องรอบสองกินส้มบัดนี้มีข้าวปุ้นพร้อมหรือเส้นขนมจีนนะอันนี้ก็คือปิ้งไก่
ธรรมดา กินแล้วแหละบ่ได้ล้างก็กินธรรมดาไม่ใช่ว่าอะไรหรอก กินเลยกินเลย
ปิ้งไก่แห้ง
กินเลยกินเลย ธรรมดา
ส่วนแน่ปลาลุงนะ
อาลุงมากินข้าวเหนียวได้
กินส้ม
กินส้มน้ำเดียวได้
แม่ได้ไปกินบ่
ไม่เลย
<laughs> เมยพักผ่อนนอนพักผ่อนแล้วเพิ่นนะ
อีแม่กินมาได้
กินกับหลานกับน้องจันดี
สอง
ลูกค้าของพี่มาลองมันจะได้กินลูกค้าของนี่ น้องนะต้อง
มาตัวดินกับแม่น้ำมันล่ะ ตัวน่ะเอง
กินไม่ได้เลย มันลาเข้าไปแล้ว
แม่ มีน้ำอยู่บ่
เอาพ่อแม่พี่น้องกินส้มพีระยาละกะแม่น้องจะดีกะสิได้ไปหาของอยู่ของกินก่อนมานี่ไปหาเห็ดตาบหาเห็ดโปะอะไรพ่อพี่น้องเอ้ย แดดเนี่ยเนาะเขาก็แดด 2-3 มื้อพ่อพี่น้องเอ้ย คือ เขาเจ้าเซตมาเขาคอยเขาเจ้าได้เห็ดตาบนะ <laughs> แม่น้องจะดีก็กินส้มยาแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนเลยพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิได้เฮาอับป้าเฮาดมก่อน ไปหาเห็ดก่อน เพราะมันสิได้หรือบ่เนาะพ่อพี่น้องกะถ้าลุ้นถ้าติดตามนะครับส้มเฮาเบิ่งน้ำเดียว ไปหากินกะไปสายเดียวพ่อพี่น้องเพิ่มเติมกะต้ามานคือก้าว ไม่ได้ถือโมก ไม่ได้ถือโมกมาเพราะพี่น้อยแม่น้องจะดีถือกรุ๊ปมาแต่แม่น้องจะดีกาบิก้าถือไปนะยันเฮาป้าเฮาเล่าละยันนำเกาะ กรุ๊ปนะ วันนี้กะเคยอ้อนะปีนี้ท่านอ้อพอพี่น้อยท่านได้จังมือ เหมยจอบละ สามสี่เธอจอบละ <laughs> ยังมีอ้ออยู่ แดดนี่เป็นตะเฮ็ดตามอ้อท่านะ เป็นตะอ้ออะไรนะดินกับเพิ่งนะเป็นตะเฮ็ดตามอ้อก็บีเห็นอ้อพี่น้อง เห็นเฮ็ดตามจักดอก ฝนตกแล้วบัดนี้นะ พี่น้องเอ้ย ตกแห้งแค่นั้นดอกเนาะ <laughs> คันตกแห้งนี่เป๊ะเลยแม่น้องจะดีนะอยู่ป่าอยู่พี่ อยู่ป่าไก่เติบกับเถงนะ เฮ็ดตาบกะทันได้จักดอกนะฝนกะตกมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง พอแดดมื้อนี้พัดยังตกอยู่ อย่าเลาะมือกะจักเอ็นเอาเลยพ่อพี่น้อยแม่น้องจะดีเพิ่นเฮาเล่าพี่ละ อย่าหาเฮ็ดตาบ พอเลิกกะแข้งพ่อพี่น้อยฝนตกกะแข้งนะ ลมแห้งขนาดเลยพ่อแม่พี่น้อง ลมแห้งขนาดเลยนะพี่น้อง แม่น้องจะดีกะ <laughs> สิหาทางอ้อเล่าก็เนาะ คันมีลมนี่อยู่ได้อยู่คันลมนี่อยู่ไม่ได้นะ เดี๋ยวหาทางอ้อก่อน พอดีอ้อแต่ พอแต่อันวิทย์เหล่าพ่อพี่น้องเอ้ยอ้อวิทย์เหล่านะฝนก็เอิ้นพร้อมฝนตกก็เอิ้นแล้วนะ แม่น้องจะดีกะสิได้หาต่ออีกนะ สิหาเลาะต่ออีกพ่อพี่น้องเอ้ย ฝนตกหยาบแดดพ่อพี่น้องมันนี้นะ <laughs> แดดอีแล้ว ฝนตกแดดนะ เมื่อกี้นี่นะตกลงมาแล้วก็ทั้งลมพร้อมพ่อพี่น้องเป็นตะยาน แม่น้องจะดีกระบูเอาแต่เล่าไว้พี่ดีไว้ พี่อ้อวิทย์แต่เล่าแล้วก็ผลน่ะก็เอิ้นพร้อม แม่น้องจะดีกะมาพี่แล้วนะมาปั้นผายปานนี้พี่น้องเอ้ย หายตับกะบิมานซ้ำ <laughs> ไม่ได้จักดอก ฝนตกค่ำ แต่ซื้อนะ
ไม่ได้ป่าได้
<laughs> โอ้โหทางลูกสาวกะคิดเบส คิดเบสบ้านน้องจันนี่
นี่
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 เออ ได้สามโตละ โอ้
นี่เอนเซอร์
มีเอ็นเซอร์ซ้ำ สบายดีกองค่อยแล้วบ่
สวัสดีปะลุง
เออน้องจะดีได้ป่าพอนี้นะ ปลานิน
มันเชื่อเบ็ดอยู่
โอ้โห เซอร์เบส <laughs> โอ้มันมีโลกมันเก้าวะล่ะจันดี
จ้ะ
เธอได้สามตัวน้องจะดีบ่คิดนี่นะ
โดย
เจ้าเธอได้ทั้งหมด เบิ่งเบ็ดเกาะมือเด้อ
บอ อาสอนเชื่อห้า
อ๋อ
ค่อยนะคิด
โอ้ยโอ้ยกระเดิน เจ้ากี้กระเดินเธอเอาหอมไหมล่ะ ถือกลับไปไม่ได้ไปยันพลาดเหนียวเนาะ เต็มละ
ค่อยมีโม่ อะไรโอ้โอ้อะไร
ลายมือจน ยังเต็มนะได้จังมือแล้วคำสอน
สามสี่มือ
ห้ามือเนาะห้ามือนี้เนาะ ห้ามือ ป้าตัวได้ห้ามือจนเต็ม
เอาโอ้ก่อนไหม
เอาพอเอาพอเอานะ
เธอไอสอนเอาโอ้ป่า
เอาปลา ไอ้สอนเอาปลาเอาเฮาดังดีอันเด้อเฮาจันดีอันเด้อ เอาคำสอนเพิ่น อึบ โอ้ย
ชื่อนั้นพร้อม ชื่อด่างนั่นดี
<laughs> มาอีกแล้วจันนี่ โอ้ยมาพี่ท่านซ้ำ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ <laughs> ไอ้บอลคิดเบ็ดกูธรรมดาอีผู้ซักไหมชะฮานแล้วก็เอาเบ็ด แปะเป็นฮานว่าฉลาดฉลาดเนาะเจ้านะ เด็กโตละ
นี่ หลายตัวนะ
เลยตัวอ้าวพ่อชักกระป๋องแล้วไปนี่นะ
เดี๋ยว
วันนี้เมียนแป้งบ่
บอ
แป้งเก้าบ่ เด็กโตละอ้าไปแล้ว โอ้ยไปพร้อม
หลายตัวโพด
ไปตัวพ่อเนาะ มีเอาเสื้อน้ำ มีเอาเสื้อน้ำผาดย่านมัน นอก
ไป
แล้วมันนอก
เดี๋ยวมันไปไหน
แล้วเริ่มบันทึกนะจันดี
อันนั้นรีบลงก่อน
อันนั้นลิฟต์เอาลงก้อน ป้อมมันลิฟต์แล้วก็ถือบ่
โอ้ย
<laughs> ปลอมปลอมอยู่ เฮาหอมไปแล้วแดดละ
บ่ค่อยมีหมวกอยู่
มีหมวกอยู่
โอ้ย
<laughs>
หมวกคือเห็นนี่
จะดีกับซานไปละ ได้สองล้อเมื่อกี้นะ เออหลายไข่สดออกมา เป็นเดี๋ยวก็อีแม่บัดนี้ แม่น้องจะดีลืมกรุ๊บอยู่แต่เถงผู้ มาแต่ให้ตามละกายเถงมาพี่เลย ทางมาสอนนะเป็นไทยอันเอาเซมจกซะ ทางนั้นนะเอาขี้ดินมาถมซุก ถมนะ
เพื่อจะตอดแล้วดีแม่นร้อนละเอาขึ้นน้ำเบิ้งน้อย
พอเยอะแล้วล่ะ บ่ใบ <laughs> พละแต่พละแต่ง
เอาละ โลละ
ร้อนแล้วมันตอด
พอเยอะเต็มนะบุ๊ก
เจอไหม
ได้หลายละ
เดี๋ยว ว่าป่าอยู่นี่
พอแล้วบ่ยัง ดินนะเพื่อขี้ตมนะ
ยัง
มึงปิ่งจับเด้อ
ไปจับไม่ใช่
<laughs> น้ำฝ่ายนี่ก็หลายแล้วนะเพราะว่าปานอยู่ละ จะอยู่จะไปอยู่ฝนตกแห้งจักว่าไม่อยู่ทั้งหมดจัก มันโหอยู่นี่พอพี่น้องเอ้ยมันขาดวันนี้นะแต่ก่อนน่ะน้ำแห้ง ฝนไม่ได้ตกอันนี้ก็น้ำบ่อมาแต่ผู้ นี่ก็ขึงฝ่ายแล้วน้ำก็ <laughs> นี่ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ เป็นดีใจ
อืม
ปลานิ่น
ปลานิ่นปลานิ่นทุกเม็ด
มีแต่ปลานิ่น แกงเสื้อบะโบกก็แซ่บได้แกงเสื้ออันยอดระโบก
เอาเอาลงอีก ยังอยู่ยังร้อน
มันร้อนแล้ว
ยัง
เจ้าเธอ
อืม ไอ้นี่ไก่นี่ยัก
เสื้อ พวกเอากับไก่แน่ คิดอีแล้ว
ดูมันดองอ่ะ
<laughs> ปลอมปลอมอยู่จนดีคิดเบ็ดนะ
เอาเลย
ตอดแล้วลงไปเดียวนึง
ตอดละ นั่นตอดแล้วตอดแล้วตอดนั่นนั่นเอาขึ้นเอาขึ้น
เอาขึ้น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 
เอาขึ้นไปไว้เอาขึ้น
พอก่อน
ย่างอยู่ มันหลุดละ
ลิฟกันนี่นะขึ้นมาลิฟเวกกันนี่นะ
ไม่โอ้ไม่ลง
โอ้ปลาออกมาแล้ว ปลาไปปลาไป
เอาเลยยิบลงก็ดี ยิบลงก็ดี
มีเอาคู่มามีคู่เนาะ
เสื้อกระยังเจ้าหัด
โอ้แต่ยังมันกันนอกแล้ว โอ้ยดองอีแหละ
ที่สูงที่สูงฝ่าย
เสื้อนี้ไปเลิกจันดี โอ้ <laughs> มาอีแล้วมาอีแล้วโอ้น ตัวใหญ่คือเก้า
เก่งเก่งเก่ง
โอ้
เก่งเติบเก่งเติบ
เก่งเติบเก่งเติบ <laughs> ย้องเจ้าของอี
คนดังนะ
เอ็ดปานไปเลยจันนี่เซอร์เบสน้องจะดีละอันนี้นะมีแต่ปลานิ่นทั้งหมด2 4 6 7ตัวละ ก็ได้7ตัว8ตัวทั้งตัวน้อย ก็ได้เซอร์กระตามาแช่น้ำไว้เอาพดมาปกนะ
มันยิงเอ็ดไปห้องเลย แล้วทางคนพายเลย เก่งแหละ มันก็เก่งคนก็พี่กายแล้วก็ได้
ไม่เลิกไปหยุดตัดผมมาแล้วนะ
ทำเมื่อยเมื่อยมันได้แข้งนักแข้งอันนี้
จมผม <laughs> จมผมไม่รุ่นมีธรรมดาคุณ เต็มเลยเนาะคำสอน เต็มนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเต็มกะ ทอโซนนี่เนาะทางตีนภายน่ะท่านได้ แต่นั่นเลยปานบ่เอาอีบ่ ตีนนั่นนี่กะ หรือตกแรงปานไม่บ่
ลูกเลี้ยงกูเลย
<laughs> เมยละ พอดีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องจันดีเด้พ่อแล้วว่าป่านะ ฮะ
ไม่ได้
ชิเลอ <laughs> พ่อแล้วลูกเจ้านะ ได้หลายโตแล้วปันเนี้ยปันเดียวกับอ้ายเด้อป่าเด้อ <laughs> น้องจันดีผู้ คิดเบ็ดแล้วปันเธออายเพิ่นมากินแน่ มีปลาก็มีแต่ปลาอัน ปลานิ่นปลานิ่นน้อยทั้งหมดนะ ปลานิ่นเนี่ยนะมีใหญ่จักเธอ พี่น้องเอ้ยมีแต่ซ้ำนั้นนะใหญ่สุดกะ ใหญ่สุดก็มีแต่ซ้ำนี้
เออมันกินที่เดินเม็ดก่อน
นี่เด้ น้องจะดีเป็นปลาแบบนี้ปลาแบบนี้ <laughs> นั่นก็ปอกอยู่คิดเบ็ด เดี๋ยวแม่เมื่อก็เด้อจันดีเด้อ เมื่อบิได้เอาน้องจันดีเมื่อน้ำมื้อนี้นะแม่น้องจันดีสิเลาะหาเฮ็ดตับเมื่อนำทางเฮาเล่านะ เฮา ป้าเฮาเล่าผู้ป้าบุเล่าบิเฮือน้องจันดีเมื่อน้ำเฮ้อน้องจันดีเพิ่นเมื่อน้ำอันน้าบ่าวเพิ่นนึกกับเบะเท่า คอยกับสิได้เมื่อก่อน แม่น้องจันดีหาเลาะ จอบเฮ็ดตาบกะบิได้จักดอกพอพี่น้อยโม่เลิกกะ เคยเอากะจอบมันเคยเอากับ บิอ้อนะ มาพบน้องจะดีอยู่นี่ <laughs> ยังเมื่อน้ำน้องจะดีแล้วนะถอดเกิบคู่มือเพิ่นนะ ถอดเกิบหิ้วเอา เกิบตุกพอบีถือมา เอาพ่อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้กะมีเท่าไหร่เนาะสำหรับคลิปนี้กะสิได้ปิดเพียงเท่านี้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยกะขอบมกขอบเจอหลายพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามได้รับชมนะสำหรับคลิปนี้กะลาไปก่อนเด้อสบายดี บ๊ายบาย